สบายดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ตอนนี้ทองก็อยู่ที่สถานีหมอชิต บี ที เอส เนาะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ทองสิมาถ่ายให้ เพื่อนๆได้รับชมเนาะ การเดินทางด้วย รถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะ คนเต็มทุกมื้อเลยนะ ทีมงานเนาะ รถ รถไฟฟ้าสายสีชมพูก็เปิดขึ้นมาใหม่อีกเนาะ ประเทศไทยแบบ แบบ พัฒนาแบบไวอีหลีนะแบบ คือ ทองแบบบ่มีเวลาไปถ่ายเนาะ รถไฟฟ้า สายสีชมพูเนาะแบบ ถ้า เมื่อใด ทองมีเวลาว่างๆเดี๋ยวสิถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถเนาะแบบรถหลายอีหลีนะประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็นรถ บี ที เอส เนาะกำลังมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีหมอชิตเนาะเพื่อนๆทุกคน ไปเดี๋ยวทองสิ นั่ง บี ที เอส แล้วก็สิถ่าย วิวนำ นำระหว่างทาง ให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ คนเยอะมากนะ ต่างชาติก็เยอะนะ แบบประเทศไทยนี่แบบพัฒนาไปไวอีหลีนะแบบ แบบก้าวกระโดดเลยนะ แป๊บแป๊บเดียวมาเลยนะแบบรถ บี ที เอส นี่แบบเดินทางสะดวกสบายแบบท่าท่าบ่โดนนะ แบบแป๊บเดียวมาแล้ว แบบเดินทางง่ายอีหลีนะแบบอยู่ประเทศไทยนะ แนมไปแบบเห็นแต่ความเจริญนะ ทองก็เป็นผู้หนึ่งเนาะที่มาเห็นประเทศไทยแล้วแบบประทับใจมากมากเลยแบบมักประเทศไทยแรงอีหลี แบบมักความทันสมัยแบบพัฒนาก้าวหน้าแบบไวอีหลี ทองมักแรงอีหลี ไปแล้ว แบบเดินทางง่ายสะดวกสบาย ไผก็อยากมาเที่ยวเนาะประเทศไทย เดินทางง่ายสะดวกสบาย ไผไผก็อยากมาเนาะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวงามงามแล้วก็มีหลายบ่อนประเทศไทยเนาะ แนมไปไสก็แบบมีแต่ความสวยงาม สุดยอดเลยล่ะ
ไปแล้วบ่มา
ตอนนี้ทองก็กำลังท่ารถ บี ที เอส เนาะ ไปคันเมื่อกี้นี้ออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะมานั่นมาแล้วเนาะ แป๊บเดียวมา แบบไวอีหลีนะ ไปเดี๋ยวทองสิถ่ายไปเลยเนาะ ตอนนี้ทองก็กำลังสิเดินไป เดินทางไปสยามเนาะ เดี๋ยวทองสิไปถ่ายคลิปอยู่ที่สยามเนาะ ไปเดี๋ยวทองสิถ่ายระหว่างทางให้เพื่อนๆได้รับชมเลยเนาะและท่านผู้ชม เร็วมากเลยนะ เวลา อันนั้นนั่ง นั่งรถ บี ที เอส ทองมักแบบมัน มัน แบบว่ามัน มันเห็นวิวสวยงามเนาะ แบบแนมไปด้านข้างเนาะ แบบเห็นวิวแบบสวยอีหลี นี่เพื่อนเพื่อน ทองว่างามนะ นี่แนมเห็นวิว แนมไปผ่านกระจก ก็จะเห็นวิวสวยงามเนาะ
สะพานควาย
นี่ วิวนี่ก็สวยนะ แนมไปนี่แบบเจริญหูเจริญตาเลยนะ
สถานีต่อไป อารีย์ Next station อารีย์
เป็นจั่งใดเพื่อนเพื่อนทุกคนและท่านผู้ชม งามบ่วิว
โปรด
กรุงเทพมหานคร
โดยอาจสังเกตได้จากหญิงสาวที่วัดตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่
นี่แหละทองมัก บ่อนนี้ก็สวยนะ แบบแนมเห็นเบิดเลย วิวสวยแรงอีหลี ตอนนี้ทองก็เดินทางไปสยามเนาะ เดี๋ยวทองสิไปถ่ายคลิปอยู่สยามเนาะ ตอนแลงแลงเนาะ คนจะหลายเลยแหละตอนช่วงแลงแลง
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Victory Monument สยาม ประตูรถจะเปิดด้านขวา สยาม Doors will open on the right hand side of the train.
ตอนนี้ทองก็มาฮอดที่สยามแล้วเนาะ แนมลงไปก็เห็น
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่าง
สยามพารากอนนะ โห บ่อน บ่อนสยามนี่แบบคนเต็มทุกมื้อเลยนะ ตามที่ทองเห็นเนาะ เป็นใจกลางเมืองเลยล่ะบ่อนนี้ สำหรับคลิปนี้ทองก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทองเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ ไปเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวทองสิถ่ายคลิปอยู่สยามเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองขอตัวลาไปก่อนเนาะ